สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับครั้งนี้เราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับตำแหน่งระยะทางและการกระจัดกันนะคะ ซึ่งในการเคลื่อนที่แนวตรงนะคะเราจะพูดถึงเรื่องของตำแหน่งระยะทางแล้วก็การกระจัดเป็นเรื่องแรก มาดูเรื่องของตำแหน่งก่อนตำแหน่งก็คือจุดที่บอกที่อยู่ของวัตถุมักจะบอกด้วยสัญลักษณ์ที่เป็นตัวภาษาอังกฤษนะคะอย่างเช่นตัวการ์ตูนเราอยู่ที่ตำแหน่ง A ตำแหน่ง B และตำแหน่ง C การบอกตำแหน่งอาจจะบอกด้วยเส้นจำนวนนี้ก็ได้นะคะ ซึ่งวัตถุจะต้องอยู่บนแนวเส้นตรงเดียวกันนะคะและจะต้องบอกถึงจุดอ้างอิงด้วยนะคะซึ่ง เราจะใช้เส้นจำนวนเนี่ยเป็นตัวบอกตำแหน่งนะคะ อะลองดูตัวอย่างนะคะเส้นจำนวนนี้นะคะเขาให้ระบุตำแหน่งของ วัตถุที่อยู่ตรงตำแหน่ง A ตำแหน่ง B และตำแหน่ง C เรามาดูที่ตำแหน่ง A ก่อน A ก็คืออยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะการบอกตำแหน่งเนี่ยนะคะเราก็จะบอกได้ว่า A อยู่ที่ตำแหน่ง x เท่ากับลบยี่สิบนั่นเอง ต่อไปค่ะ B B อยู่นี่ใช่ไหมคะเราก็จะบอกว่าจุด B จะอยู่ที่ตำแหน่ง x เท่ากับสิบนะคะ ต่อไปจุด C ค่ะนี่ C อยู่นี่นะคะ เราก็จะบอกว่าจุด C อยู่ที่ตำแหน่ง x เท่ากับยี่สิบนั่นเอง การระบุตำแหน่งของวัตถุในระนาบนะคะ จากรูปนักเรียนจะเห็นว่าระนาบก็จะประกอบไปด้วยแกน x นะคะ แล้วก็ประกอบไปด้วยแกน y จุดแรกที่นักเรียนจะต้องรู้จักนะคะก็คือ จุดกำเนิดนะคะจุดกำเนิดหรือเรียกว่าจุดศูนย์ นี่ค่ะอยู่ตรงตำแหน่งนี้นะคะ และเรื่องที่สองที่เรียนจะต้องทราบก็คือ ระยะอะไรก็ตามนะคะถ้าอยู่ด้านขวาก็คืออยู่บนเส้นตรง x เนี่ยนะคะ ค่าจะมีค่าเป็นบวกนะคะและอยู่เหนือจุดอ้างอิง ก็คือจุด O เนี่ยนะคะ เราจะมีค่าเป็นบวก ส่วน ระยะอะไรก็ตามนะคะถ้าอยู่ทางด้านซ้ายของจุดกำเนิดก็คือเส้นจำนวนที่เป็นค่าติดลบ ระยะอะไรก็ตามนะคะที่อยู่ด้านล่างนะคะใต้จุดกำเนิดมาเนี่ย ค่าของ พิกัดตัวนี้ก็จะติดลบเช่นเดียวกัน อ่ะนักเรียนลองมาระบุ ตำแหน่งของวัตถุที่จุด A กันนะคะก็จะบอกด้วย ค่าของพิกัดนั่นเอง x กับ y ที่ตำแหน่ง A อยู่ที่พิกัด x เท่ากับเท่าไหร่คะ มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ นี่ก็คือสองค่ะ ส่วน y จะอยู่ที่ตำแหน่งนี้ก็คือสองเหมือนกัน ต่อไปค่ะ ที่ B พิกัด x ก็จะอยู่ที่สองนั่นเอง ส่วนพิกัด y จะอยู่ที่ตำแหน่งลบสอง ต่อไปค่ะที่ตำแหน่ง C เนี่ยนะคะ พิกัด x ก็จะอยู่ที่ลบสาม ส่วนแกน y ก็คือตรงนี้ใช่ไหมคะ ก็อยู่ที่ตำแหน่งหนึ่งนั่นเอง อันนี้คือการระบุตำแหน่งในระนาบนะคะ เราต้องบอกเป็นพิกัด x y นะคะ นักเรียนลองมาดูตัวอย่างของการระบุตำแหน่งพิกัดนะคะ บนระนาบกันนะคะ อ่า ตัวอย่างบอกว่าอนุภาคหนึ่งเริ่มต้นเคลื่อนที่จากตำแหน่ง E นะคะ เดินทางมาจนถึงตำแหน่ง A นะคะ เป็นเส้นตรงนะคะ ต่อมาเคลื่อนที่เป็นเส้นโค้งนะคะ มาถึงตำแหน่ง B และยังคงโค้งลงมาจนถึงตำแหน่ง C นี้นะคะ จากนั้นก็เคลื่อนที่เป็นเส้นตรงมาจนถึง D ให้นักเรียนลองเติมตัวเลขนะคะ ที่ระบุพิกัดนะคะ ที่ตำแหน่งของ A กันนะคะ A จะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ A จะอยู่แกน x ที่ห้า เห็นไหมคะ ส่วนแกน y จะอยู่ที่สิบ เพราะฉะนั้นตำแหน่ง A ก็คือตำแหน่งห้ากับสิบ ส่วนตำแหน่ง B นะคะ B จะอยู่นี่นะคะ แกน x นะคะ B อยู่ที่สิบ เห็นไหมคะ แกน y จะอยู่ที่สิบห้า ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตำแหน่งของ B ก็คือสิบ สิบห้า นั่นเอง ต่อไปค่ะมาดูตำแหน่ง C C จะอยู่แกน x ที่ตำแหน่งสิบ สิบห้า ใช่ไหมคะ และก็แกน y จะอยู่ที่ตำแหน่งสิบ เพราะฉะนั้น C ก็คืออยู่ที่สิบห้า สิบ ต่อไปค่ะตำแหน่ง E E จะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ จะอยู่แกน x ที่ติดลบเห็นไหมคะ ลบสิบห้า ส่วนแกน y จะอยู่ที่สิบ เพราะฉะนั้นตำแหน่งของ E ก็คือลบสิบห้า สิบ ต่อไปค่ะตำแหน่งของ D D อยู่นี่นะ อยู่ x ที่ยี่สิบ y ที่สิบ นั่นเอง อันนี้ต่อไปถ้าเราใช้จุด A ตำแหน่งนี้นะคะ เป็นจุดอ้างอิง ไม่ใช่จุด O แล้วเนาะ ใช้ A เป็นตำแหน่งอ้างอิง เราจะบอกได้ว่า C จะอยู่ที่ตำแหน่ง อ่า สิบ นั่นเอง เพราะเราจะเห็นว่า A กับ C เนี่ยนะคะ A จะอยู่ที่ตำแหน่งห้าใช่ไหมคะ C จะอยู่ที่ตำแหน่งสิบห้า เพราะฉะนั้น A กับ C เนี่ยก็ห่างกันแค่สิบนะคะ นักเรียนเอาสิบห้าลบห้าก็เหลือสิบ เพราะฉะนั้นจุด C จึงอยู่ที่ตำแหน่งสิบนะคะ ถ้าเทียบกับ A ดูตัวไปนะคะก็คือ D บ้าง D ตำแหน่ง D นี้ อยู่ห่างจาก A เท่าไหร่คะนักเรียนดู A อยู่ที่ห้า D อยู่ที่ยี่สิบเพราะฉะนั้นเขาอยู่ห่างกันสิบห้านั่นเอง ต่อไปค่ะ E กับ A นี้ E อยู่ที่ตำแหน่งลบสิบห้า ส่วน A อยู่ที่ตำแหน่งห้าเพราะฉะนั้น A กับ E ก็ห่างกันเท่ากับยี่สิบนั่นเองค่ะ